วันนี้นะคะ ลูกค้าสกอร์ เอ เอ นะคะ เอาไปเลย คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่เป็นตัวไฮไลท์ของเราในวันนี้นะลูกค้าได้ไปเลยปี สองพันสิบเก้า นะคะล้านห้าหมื่นเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ราคาไม่แพงเลยค่ะกับคันนี้เนาะกระจังหน้าโครเมียมไม่มีรอยนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะคะ ลูกค้านี่ไฟ แอล อี ดี ด้วยเป็นไง ไฟตัดหมอกครบเรียบร้อยเป็นไงแจ๋วไหมกระจกมองข้างทำไมอะก็ยังมีไม่มีริ้วรอย ชุดแต่งล้ออะไร TRD Sport บันไดข้างนะคะ ใครตัวเตี้ยเราก็ฮึบขึ้นไปเลยอย่างนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าคิ้วกันสาดเหมือนเดิม ไม่มีริ้วรอย keyless เรียบร้อย หลังคาดำนะคะ ลูกค้า rack หลังคามีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนี่เป็นไง เวลาเราถือของหนักๆเงี้ย เราก็กดไปเลยค่ะพี่นะคะ ลูกค้าสามารถไปกันได้ถึง สาม แถวแอร์ลาวรอบคันอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนนะ นี่ในส่วนของด้านด้านในนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่เราเห็นได้เด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้า และเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นชุดแต่ง TRD ของเขาอยู่แล้ว จอ touch screen ทำคำสั่งตามมือระบบมือเราได้เลยค่ะ เครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะ ลูกค้าเขาทำมาอย่างดีเลยบอกไว้ก่อน อันนี้มันจะเป็นลายเทปลาดซึ่งแบบว่าสวยมากๆเลย นี่สาย ยู เอส บี นะคะ เสียบได้ที่จุดบุหรี่มีให้ครบนะคะ ลูกค้า Eco Mode Power Mode นะคะ ก็อันเนี้ยประหยัด อันเนี้ยสนุกสนานเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยลูกค้าเกือบลืม นี่ช่องใส่ของกับเลขไมล์สี่หมื่นโลสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย